สวัสดีครับผมอ๊อฟคนกรีดยางครับผม วันนี้นะครับพามาดูการขายยางนะครับผม นี่ครับวันนี้ยางเต็มลานเลยครับพี่น้อง ประมาณหกสิบตันนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวครับ พาชมบรรยากาศนะครับผม เราจะแบ่งกันเป็นชุดนะครับช่วยกันนะครับผม ยกแต่รถเข็นนะครับ นะครับผู้หญิงก็ช่วยกันยกได้ครับผมสุดยอดครับพี่น้อง นะครับผม แบ่งกันเป็นชุดนะครับ นี่กำลังเริ่มขายนะครับผม วันนี้วันที่สิบห้าสิงหานะครับ ครับช่วยกันยกครับผม ยก ผู้หญิงก็ช่วยกันยกครับสุดยอด น้องครับนี่ครับโอ้ยยางกิ้งครับผมนี่ครับเตะเป็นลูกฟุตบอลนะพี่น้อง นี่ครับผมสุดยอดครับ นี่ครับแต่ใส่รถเข็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นตาชั่งนะครับผม ลานของเราเป็นช่างดิจิตอลนะครับผม หักรถเข็นเรียบร้อยนะครับผม พร้อมเบ็ดเสร็จนะครับ นี่ธรรมการนะครับ ช่างเสร็จแล้วก็ขึ้นสายพานลำเลียงครับพี่น้อง นะครับมันดูนะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็ตัวใหม่นะครับผม ไม่มีปัญหาครับผม ขึ้นสบายครับ หกสิบตันไม่กี่ชั่วโมงครับแป๊บเดียวครับช่วยกันนะครับ ครับผมชาวสวนช่วยกันครับไม่นานครับผม ครับขึ้นรถสิบแปดล้อสบายนะครับผม น้องพ่อค้าท่านไหนสนใจนะครับ ทักได้นะครับผมกลุ่มบ้านต๋อมสันป่าม่วงครับ กลุ่มประมูลเชียงรายนะครับผม สวัสดีครับผมอ๊อฟคนกรีดยางครับ สวัสดีครับผมอ๊อฟคนกรีดยางครับผม วันนี้นะครับพามาดูการขายยางนะครับผม นี่ครับวันนี้ยางเต็มลานเลยครับพี่น้อง ประมาณหกสิบตันนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวครับ พาชมบรรยากาศนะครับผม เราจะแบ่งกันเป็นชุดนะครับช่วยกันนะครับผม ยกแต่รถเข็นนะครับ นะครับผู้หญิงก็ช่วยกันยกได้ครับผมสุดยอดครับพี่น้อง นะครับผม แบ่งกันเป็นชุดนะครับ นี่กำลังเริ่มขายนะครับผม วันนี้วันที่สิบห้าสิงหานะครับ ครับช่วยกันยกครับผม ยก ผู้หญิงก็ช่วยกันยกครับสุดยอด น้องครับนี่ครับโอ้ยยางกิ้งครับผมนี่ครับเตะเป็นลูกฟุตบอลนะพี่น้อง นี่ครับผมสุดยอดครับ นี่ครับแต่ใส่รถเข็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นตาชั่งนะครับผม ลานของเราเป็นช่างดิจิตอลนะครับผม หักรถเข็นเรียบร้อยนะครับผม พร้อมเบ็ดเสร็จนะครับ นี่ธรรมการนะครับ ช่างเสร็จแล้วก็ขึ้นสายพานลำเลียงครับพี่น้อง นะครับมันดูนะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็ตัวใหม่นะครับผม ไม่มีปัญหาครับผม ขึ้นสบายครับ หกสิบตันไม่กี่ชั่วโมงครับแป๊บเดียวครับช่วยกันนะครับ ครับผมชาว